สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับซ่องการ์ตูนสาวผู้ไทยคือเก่า มื้อนี้ทุกคนเอ้ยอันฮอดมื้อนัดหมายของอันหมอเพิ่นนี้แล้วเนาะไปรับยาน้องฟิล์มคือเก่า กับแม่น้องฟิล์มแล้วก็คอยสามสามนาราสามพี่น้อง ตอนนี้กำลังอยู่รถได้เหมารถไปคือเก่าทุกคน
ต่อเอาไวไฟเด้
พุ่นแหละทุกคนเอ้ยเดินทางไปโรงพยาบาลมุกดาหารเนาะ
เดินทาง
ข้ามไปต่อยา
สิบโมงสิบเอ็ดโมงยัง
สำนี้ก่อนเด้อทุกคนฮอดด่านไทยแล้วค่อยสิลงไปจำบัตรจำเบอร์อิหยังแล้วแล้วก็ จั่งอันนั้นใหม่ ทุกคนตอนนี้ก็อ่า จำพาสปอร์ตอิหยังกันแล้วแล้ววันนี้ก็สิเดินทางต่อเนาะเดินทางไปบัดนี้ก็ถึงโรงพยาบาลเนาะไปโรงพยาบาลเลย
ไปโรงหมอไปบ่
โดย
ไปโรงพยาบาล นี่
ไอ้คอยไปถ่ายทุกเจ้าอยู่คอยไปถ่ายอยู่เซเว่นเด้อ
โดยนั่นก็ได้
ทุกเจ้าลงแล้วคอยสิไปนั่งถามมีบ่ดับเก้าอี้นั่งมีห้างกินข้าวกินหยังอันเด้
แม่นมา
เซเว่นบอนร้านคาเฟ่นะบ่
บ่บ่แล้วมันแล้วแล้วเจ้าจังไปหรอกฮะ
บอนร้านคาเฟ่นะบ่
เออแถวห้างกาแฟแล้ว
เซเว่นนั่นละ
แถวเซเว่นนั่นแหละบ่นั่ง
เออได้ได้
มันนั่งอยู่เดินมาได้ฝนตกอ่ะมันแปลนมานะฝนตกก็ต้องมาเพื่อลุงอยู่หัน
ฟังมุกดาหารแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ก็
ลุงอาจจะเอารถมาหับหรือว่าไปขึ้นรถเลยก็แล้วแต่เจ้า
ก็ตกดิน อากาศเพิ่นก็ดีขึ้นแน่แล้วเนาะทุกคน บ่คือตอนมาแรกๆเดะ <laughs> แตกต่างกันกับตอนมาแรกๆ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะทุกคน ตอนนี้กำลังยื่นบัตรเนาะ ตอนนี้ <laughs> ย่างไปท่ารับยาเนาะทุกคนตอนนี้นะ มาฮอดแล้วทุกคนเอ้ยบัดนี้ วัดเองเลยนะ อืม อันนี้นะคือแบบ บริการเองนะทุกคน เห็นน้อยโพด อ้าคือตั้งส่งต่ำกระดกกระดอ
เท่าเลย
เก้าสิบสองทับหกสิบ
เก้าสองหกสอง
อืม
แปดเจ็ดนาทีเด้อ
หกสิบเท่าไหร่เมื่อกี้นี่นะ เก้าสิบสอง อันนั้นนะคะ คือทุกคนหาหมอตรวจกันแล้วแล้วเนาะตอนนี้ก็มีแต่มาท่ารับยาแล้วก็กลับเนาะทุกคน
ถ้ารับยาแล้วก็กลับแล้วค่ะทุกคนค่ะ
ยังต่อคิวอยู่คนหลายมื้อนี้นะ
คุณอดิเทพ จันทนี รับยาช่องสี่ค่ะ
อันมื้อนี้ก็คนหลายอยู่นะทุกคน อยู่โรงพยาบาลกันเนาะ ใกล้สิฮอดแล้วทุกคนยังเหลืออีกห้าคนเนาะ ฮอดคิวละ สู้ ดีไวๆจังมีได้มาอีก ยาก็ได้แล้วแล้วทุกคนตอนนี้ก็กำลังสิอันเดินทางกลับบ้านเนาะ กลับสะหวันนะเขต บ่รู้ว่าสิไปแวะอยู่ทางใด กลับก่อนนะ แมคโครไปเบิ่งแนวกิน นี่ก็พาเดี๋ยวย่างไปรถเนาะทุกคน เพราะว่าเหมารถมานะเที่ยวละสองพัน เฮ้ย อเมซอนยากดิ บ่ได้แวะดอก สิกลับแล้ว สิไปแวะแมคโครต่อเนาะทุกคน ใครได้มื้อนี้ไวแด่มื้อนี้นะ คิวบ่ยาวมาแต่ก่อนนี่คิวยาวยาว ฮอดรถละ ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ อ่าทุกคน รับรับเข็มขัด บิดามาอีได้บันนี้ได้ดีจะได้
ดีแล้ว ดีแล้ววันนี้แล้วสิบ่ได้มามุกดาหารอีกแล้ว
อืม
ดีแล้ว
มาฮอตแมคโครแล้วจ้าทุกคน สิมาแวะตลาดแมคโครเนาะ มาทุกคนตอนนี้มาฮอด แวะเนาะก็มาฮอดแล้วก็ กระเทินมาฮอดแล้วก็แวะตลาดแมคโครเนาะทุกคนแมคโคร ตอนนี้ คือซื้อหลายเลยนะ
โอ้ยโตนี้อย่าเอาปิ๊กมานำดูได้เงินหลายๆแต่มันละแลนอ่า
ชอบไม่เลยด้วย ขนมเรา
องุ่นเขียวของเรานะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะลูกค้าลองแวะมาดูก่อนได้นะคะตกกล่องละแปดสิบสี่บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า
มาจะเอา
หนึ่งแถมหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าองุ่นเขียวของเรานะคะลองไว้ชิมดูก่อนได้นะคะ ชิมฟรีนะคะลูกค้า
เอาเวลานอกก็โทเล่นี่เนาะ
มีองุ่นเขียวให้ชิมนะคะลูกค้าค่ะพี่ลองชิมดูก่อนได้ค่ะ
สองร้อยห้าสิบหกบาท
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้า
สี่ร้อย
ถ้าท่านใดสนใจนะคะลองแวะมาชิมดูก่อนได้ที่บูธของดิฉันเลยนะคะ เรามีองุ่นเขียวนะคะลูกค้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพียงร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
ตัวนี้เลข <coughs> เห็ดตัวเลขทุกคน
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ
โน่ สองร้อย นั่นแหละ นี่ทุกคนตอนนี้ก็ได้มาทุเรียนแล้ว สามร้อยเก้าเก้า อย่างนี้เลยทุกคนเลยเป็นไรเงินก็ จะเห็นแล้วบ้างวันนี้ ซื้อจากตลาดนั้นได้
มื้อเช้าก็ลงซื้อปลาสองไอ้ตู้อีกด้านป้าซื้อโหหันปลาก็ป้าซื้อปลากระลำ จนให้เยอะก็ปุ้นปลากระลำ
ได้จำนี้ทุกคนมารับฟังแก
ค่ะคือจะว่าจะมาหาซื้อกินที่เริ่มเหมือนไทยไปบัดนี้กิน
หน้าน้ำนั่น
ซื้อมาโทเล่นแพ็คเดียวนะ
เบิ่งเบิ่งน้ำกัน ซื้อน้ำดื่มเมื่อแต่ไทย นะ สี่สิบบาทสามบาทกับสิบพัน สี่สิบบาทประมาณเจ้าใบเนาะ
อืมก็ซาวปลายพัน
อยู่บ้านเฮานะโอ้แพงเลย
แพ็คเขาเลย
สี่สิบบาท
สี่สิบพัน
อืม
ถูกหรือแพง
เพราะว่ามุกกินน้ำต้องถือและน้ำนี่นะ สำคัญแล้วเราต้องกินน้ำนี่นะนี่ทุกคน ซื้อน้ำเนาะ <laughs> ซื้อน้ำ หัวอะไรอย่างนี้แต่น้ำ กินอะไรได้ ลูกก็ต้องซื้อดื่ม สาม นี่จ้า ซื้อรางวัลที่หนึ่งมื่นมาใหม่ เบิ่งอีกกัน ขนมไอติกได้ได้แล้ว
นี่ไอ้นี่
ซื้อไปน้องข้ามันนะ เหมานำได้นี่นะ
ที่ได้ซื้อขนม
พอนะข้างหลังเอาซ้ำ สบาย
หมดแพ็คหนึ่งสามบาท
ฮะ
จะขนมเหรอ
มามันก็มันแค่มันเจ็บ
ไม่ใช่ นะข้าวบ้านนี่คือ
ที่ผม
แม่ขนมเล่เด้
เศร้าบ้านเนาะ
มาซื้อได้ขนม
อันนี้สี่สิบ สี่สิบเก้าบาท
เล่แต่ว่าเออ
เออ
ที่เหลือจะสิบบาทนึง
ขนาด
เอาอันนึงเนาะ พระติ๊กหน้า เอาเลย เฮ้อตะกี้ว่าบ่มีอย่างทุกคนซื้อไปซื้อมาได้เต็มละ มารอบนี้แซ่บ รอบนี้แซ่บ
เป็น เป็นเอาเป็น
เอาสองอันลูก น้ำว่าคือราคานะ
ผมนี่ ผมนี่บอกสิบบาท
อืม
ขนาดปลาหมึกค่ะ แพ็คสี่สิบเก้า นี่ก็มีแพ็คสี่สิบเก้านะ ปลาหมึกขายอยู่พงสิบบาทบ้านสวรรค์
ตัวนี้พัน
สิบเก้าบาทได้สองกล่องเลยนะคะลูกค้า
อืม ซื้อขนมมาฝากติ๊กหน้าแล้วก็แม่ทุกคนอยู่บ้าน หาบริการเนาะ นี่ จะได้เค้กนะ มันจะได้เค้กให้พี่ติ๊กนะ
มันมีเป้ยบ่
เธอยาถือเฟอร์ยามันยากทางไก่ยาวไปได้
เกียร์หมดราคาพิเศษนะคะลูกค้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพียงร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะลองชิมดูก่อนได้นะคะลูกค้า
ไอ้ของแบบนี้ได้แล้วพะลอ
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะลองแวะมาดูก่อนได้นะคะ
ค่ะที่ไอ้กล่องจะแซ่บ ร้อยห้า เนาะ
เท่านั้นค่ะ
ยังลังเลอยู่นะทุกคนรู้เพราะว่าตัวใดแซ่บ ใช่ ไป แต่พวกพะแนงเมาแต่พวกพะแนง ทุกคนตอนนี้ก็ซื้อเครื่องซื้อของกันแล้วแล้วเนาะออกมาแต่แมคโครละ ก็ได้หลายอย่างเติบ ยาวเลย รายการยาวเหยียด ตอนนี้กำลังสิเดินทางกลับ กลับบ้านกลับช่องเดินทางกลับแล้วเด้อ ขากลับกับฝนก็เซาตกแล้วเนาะทุกคน
คุณเจ้าก็ดับเนาะยันว่ายอด
กำลังขึ้นขัวข้ามข้ามแม่น้ำโขงกลับบ้านเนาะ อืมน้ำของกับเนี่ย
น้ำของไหลเนาะ
อืม ตึกจิลุงได้บ่น้อง โทรหาไอ้ซิมไอ้ซิมเจ้าไม่ได้ตึกป่าบ่กูยังไม่ได้ไปเลยมึง
ไปขี่ไปคืออยู่
ปีกายนี่หมู่ตึกนะตอนแรงๆค่ำๆมันแห้งได้เด้
ตึกอยู่สิเลย
ตึกอยู่อันท้าบ้านอันปากบ่อ
เออ อยากไปเจอขอโทษ
แม่น เพื่อนพี่น้องอยู่แถวแคมป์ของฮันเดไปแล้วก็ตึก
บ้านป้าอย่างโลกอิตูเนี่ย
หอมหอมเลยเนาะ อยากกิน
เวลากับเขาวันทอดนะเอามาบ่ายเขา ก็เลยจ้ำไหนบีบีบ่ายจะทางใน
เริ่มหิวข้าวแล้วตอนนี้
มีกินข้าวเลยเช้ามันนี่มีข้าวจะครับ
ข้าวจี้หมูกับ
กินข้าวจี้เช้านี่มากิน ข้าวจี้เป็นนคร
เออจนหนาว ตอนนี้ก็มาฮอดด้านลาวแล้วเนาะทุกคน
รถลุงแก้วแอร์ไม่เย็นดิ
ฮอดด้านลาวแล้วเนาะไปจำบัตรแล้วก็จังสิกลับ
รถเราก็เท่าแล้วแม่
เออรถเราก็ อืม จำบัตรผ่านแดนอยู่นี่เนาะทุกคนแล้วก็ เมื่อห้องบัดนี้
ข้าวจี้นะ ที่กินที่นี่ผมไม่ได้เสื้อแก้วมันเลยเป็นเอ็นเล่นข้าวจี้
อืม คนตัดมาตอนนี้มาฮอดห้องแล้วทุกคนเบิ่งเขิงมาลุงตุ้งนุ้ยนี่อันใดมากกันเนาะ นี่แหละทุกคนเอ้ยน้ำก็ซื้อมาแต่พวก <laughs> เขิงฟ้าน้องติ๊กหน้าได้หลายอยู่ได้นี่นะ แล้วก็ยังบ่เมิดทุกคนขนม นี่เนาะขนมฟ้ามาให้น้องติ๊กหน้ากับอีเมอีโพอยู่บ้าน มีได้พี่เหลือตอน นี่ทุกคน ได้อาหารอร่อยอร่อย พูดไว้เทิงพูดอย่าไปกองไว้นั่นนะ พับคักแหน่จีบไว้สิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่มักที่สุดทุกคนได้กินแล้ว
โอเค
อยู่บ้านคอยนี่ ซ้ำนี้ระดับสามแสนเนาะ สามแสนป่ายผู้บ้านคอยนะเกือบสี่แสนแต่ว่าอยู่ที่ บ่ฮอด สิลองซิมก็เด้อพี่ แกะอันนี้ให้พี่ได้แพ็ค โอ้ สีกรอบๆอยู่บ่เนาะ แข็ง มันคือแข็งจ้ะ
คือมีชุกนี่ เป็นไงล่ะ
<laughs> แข็งสิ มันเป็นรูปว่ะเลือดมันเป็นรูปก้อน
ว่าเพิ่นซื้อเป็นโน่ยนะเพิ่นมีสามเชื่อเขาผ้าเพิ่นไหม
ก็ลงเนาะ
อ่า
แม่เพิ่นมีกินนำบ่แม่
บ่
กินได้ก่อน ผิวบอกให้น่าเล่นได้แล้ว
เหม็น
ผิวแห้งแท้
เหม็น อีแม่ว่าเหม็น
สิ่งมันเลยกล่องหน้าสีสับ
สามร้อยสี่ร้อย
มาแบบนี้พอแล้ว
จะเลิกได้
ดิวดิวดิวได้หมอนทุกคน หมอน ได้หมอนหมุนเนาะหมอนเพื่อสุขภาพไปเธอก่อนนี่ได้หมอนกอดมาที่นี่ได้หมอนหมุน ว้าว อ่าอ่อนนุ่มค่ะเลย อ่อนนุ่มเลยทุกคน สิเสื้อซบมันกันเด้อบัดนี้ นี่ทุกคนได้หมอน ได้หมอนไหมเนาะ หมอนมูลอ่อนๆนุ่มๆแล้วนะ ทุกคนมาวันนี้ขอกิจขอปิดคลิปลงเพียงสำนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กลับไปกันด้วยทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้คลิปต่อๆไปเด้อ